รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
บอดปังปัง โอ้โหเจอกันวันเสาร์แบบนี้8 โมงเช้าเรานึกว่าเป็นรายการเพลงไปแล้วนะคะเนี่ย
ใช่มีกีตาร์ทำไมก็ไม่รู้ทุกเทป
<laughs> คือเป็นนักร้อง
ไม่วันนี้เนี่ยจะมาทุกเทปที่เรามีการพูดเรื่องอะไรนะครับเราจะมาเกริ่นด้วยการร้องเพลง
ค่ะ นี่ซึ่งยากเหมือนกันนะ
ซึ่งเรียกว่าแถดีกว่า
ซึ่งเป็นการแบบพยายาม
อย่างวันนี้ครับ ให้เดาดีกว่าว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรจากเพลงเพลงนี้
มา ไม่กล้าขึ้นเลยอะ <laughs> เข้าตรงไหนวะ
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา
อ้าว
มันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆวันนี้เรื่องไก่แน่นอน
ร้อนจริงๆ ไก่ย่างเรื่องไก่ย่างเหรอ ไอ้บ้าไม่ใช่ เรื่องเชียร์ลีดเดอร์ครับผมกับช่วง
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับไก่ย่างคะ
ก็เป็นการร้องเพลงไงคือถ้าเราเอาเพลงพวกบูมบูมบูมเนี่ยลิขสิทธิ์เราก็เลยเอาเพลงที่มันคิดว่าน่าจะ
มันเป็นเพลงเชียร์
safe สุดแล้วก็คือไก่ย่างถูกเผา
ไม่แล้วเพลงนี้เอาจริงๆนะตั้งแต่ตอนรับน้องตอนเคยเป็น
ครับ
leader เหมือนกันตั้งแต่ตอนเป็น lead อะไรอย่างเงี้ยก็จะเคยเต้นต้องเต้นอะไรเพลงเนี้ยตลอดเวลา
ครับ อ่าฮะ
วางได้เนาะอ่ะ
ได้เดี๋ยวล้มไม่เป็นไรเจ้าของกีตาร์นั่งอยู่ข้างหน้า
โอเค ได้ค่ะ
แพงด้วยตัวนี้
ซึ่งวันนี้ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับเชียร์ลีดเดอร์เพราะ
นั่นคือช่วงรู้ไปหมดของเราครับจะพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
Cheerleader NFL กับกฎเข้มเวอร์
เราเคยเหมือนเล่าไปแล้วว่าแบบค่าตอบแทนเขาน้อยมาก
ใช่
สำหรับการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ NFL
ครับแต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของกฎของแต่ละทีมของเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเขามีกฎอะไรที่ห้ามทำบ้าง
ซึ่งพอรู้อ่ะคุณผู้ชมมันสงสารเขามากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกอ่ะ
สงสารหนักจริงๆนะครับ
คือค่าตอบแทนก็น้อยแล้วแต่กฎคือกฎเหล็กมากเหมือนเขาเป็นนักกีฬาหนักๆคนนึงเลยอ่ะ
ครับต้องทำตามกฎขนาดนั้นนะ
น่าเอาเขามาเลี้ยงดูไหม
น่าเลี้ยงดูจริง
เพราะสวยผมยาวสีบลอนด์อย่างเงี้ย
โอ้โหสเปคเลย
อุ้ยสเปคเหมือน
เอ้ยช่วงต่อไปครับเรื่องดังปังๆของเรานะครับจะพูดถึงเรื่องนักฟุตบอลกับความสำคัญของเท้า
อ่า
เพราะว่าเป็นของคู่กัน
ค่ะ
ถ้ามวยต้องเป็นนวมหมัด
ต้องเป็นแบบมือ
ถ้าบอลต้องเป็นเรื่องของเท้าแน่นอน มาดูกันว่าเท้าเนี่ยนะครับสำคัญมากแค่ไหน นะฮะและช่วง Q&A ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของยอดนักมวยที่คุณอาชื่นชอบทั้งสองท่านนั่นก็คือมูฮัมหมัดอาลีและก็พี่สมรักคำสิงห์กันครับว่าทำไมคุณอาเนี่ยถึงชอบสองคนนี้มากขนาดนั้น
ค่ะ ใช่ คือจริงๆคุณอาแอบเคยเล่าประวัติสั้นๆของพี่สมรักคำสิงห์ให้เราฟังมาบ้างแล้วแหละว่าแบบเขาเก่งตรงไหนถนัดตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีเพิ่มเติมแน่นอนเพราะว่าคุณอาชื่นชอบมาก
ครับผม ใช่ครับ
นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้ากับรู้ไปหมดนะคะมาเตรียมส่งสารพวกเธอไปพร้อมๆกันเชียร์ลีดเดอร์ NFL กับกฎเคมเบอร์สักครู่ค่ะ
ครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับอันนี้คือช่วงรู้ไปหมดฮะกับ Cheerleader NFL กับกฎเข้มเวอร์ของเขาครับ
ขอเวอร์อีกที
เวอร์
เวอร์อีกที
เวอร์เวอร์
<laughs> ถูกใจเวอร์จริง
ครับเหลือเวลาไม่ถึง1เดือนแล้วนะครับผมกับการแข่งขันชิงแชมป์อเมริกันฟุตบอล NFL ที่เรียกว่า Super Bowl ครับ ในครั้งที่ 56 นี้นะครับจะมีขึ้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับเช้าตรู่ประมาณ 6 โมงเช้าของบ้านเราคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็คือวาเลนไทน์นั่นแหละ
ก็คือถ้าเกิดใครอยากดูเนี่ยต้องตื่นเช้าหน่อยแหละ 6:30 นต้องเปิดทีวีแล้ว 14 กุมภานะคะคือซูเปอร์โบว์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการชิงแชมป์กีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกา
ใช่ครับ ครับ
คนทั่วโลกคือรู้จักแล้วก็รอดูนะคะโดยเฉพาะการถ่ายทอดสดแต่ละครั้งเนี่ยนะคะกว่า100ล้านคนอ่ะหรือว่าปริมาณประชากรก็คือ1ใน3ของคนอเมริกาทั้งหมดอ่ะที่ดูอ่ะ
เป็นกีฬายอดฮิตของคนอเมริกาเลย นะครับผมซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้จักกันในโชว์พักครึ่งของซูเปอร์โบว์
มากๆ ใช่
นะครับที่จะมีพวกนักร้องดังๆ
เชกิล่าอะไรเงี้ยจำได้เลยแล้วโชว์แต่ละครั้งก็คือจะอลังการมาก
ใช่
ซึ่งซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 56 นี้นะคะคุณผู้ชมก็จะแข่งขันกันที่ SoFi Stadium ค่ะเมืองอินเกิลวูดค่ะที่รัฐแคลิฟอร์เนียนั่นเองซึ่งสนามกีฬาแห่งนี้นะคะเป็นสนามกีฬาที่มีค่าก่อสร้างเนี่ยสูงที่สุดในโลก
ครับ
5,000 ล้านดอลลาร์ค่ะหรือถ้าเป็นเงินไทย 168,000 ล้านบาท
ถูกต้อง
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
หนึ่งสิ่งที่สำคัญ
นั่นคืออะไร
ที่อยู่ในซูเปอร์โบว์ก็คือเชียร์ลีดเดอร์นะคะสาวเชียร์ลีดเดอร์อเมริกันฟุตบอล NFL เนี่ยแหละ
ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วกับเรื่องค่าตัวของพวกเขาว่าค่าตัวของต่อละเขาต่อเกมนะครับผมได้น้อยมากเพียงแค่
ค่ะ น้อยมาก
2,300 ถึง 4,700 บาทต่อเกมเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
น้อยมาก
แล้ววันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของกฎเหล็กของพวกเขากันบ้างว่า Cheerleader NFL นะครับเขามีกฎเหล็กอะไรบ้างที่ห้ามทำ
ค่ะ
ที่แต่ละทีมนั้นตั้งเอาไว้ว่า สิ่งนี้ไม่สามารถทำได้นะครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกครับห้ามทานอาหารในเครื่องแบบเวลาอยู่ในเครื่องแบบชุดเชียร์ลีดเดอร์สิ่งที่ห้ามทำเลยคือห้ามกินอาหาร กินข้าวก็ไม่ได้
แล้วมันนานนะการแข่งขันนะ
นะครับ ใช่ครับผมนอกจากว่าอาหารมื้อนั้นเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วถึงจะทานได้
อ๋อแต่ถ้าเกิดที่เพื่อนมาอะไรเงี้ยอ่ะซื้อมาฝาก
ไม่ได้ครับ
เราพูดว่าอะไรอ่ะโบกมืออย่างเดียว
คือห้ามพูดด้วยครับคำพูดที่บอกว่าไม่สามารถทานได้เนี่ยไม่สามารถพูดได้เพราะจะเป็นการทำให้ดูภาพลักษณ์ของเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยดูไม่ดี
I can't eat เงี้ยไม่ได้
เจ๊ไม่ได้เลย
รอ
เออไม่เห็นด้วย
นี่ทำไม่ได้นะอาชีพเนี้ย
ไม่เห็นด้วย
หิวแล้วคือต้องกินเลย
<laughs> จริงๆผมเชื่อว่าหลายๆคนคงทำไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
ข้อที่2แต่งหน้าจัดเต็มค่ะ
อืม
จัดเต็มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าให้วาดคิ้วถึงหูหรืออะไรแต่ว่าให้จัดเต็มทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นแค่การซ้อมวันแข่งอะไรเงี้ยคือวันซ้อมหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยไม่ต้องแต่งก็ได้มั้งหรือไม่ก็อ่อนๆก็ได้ไม่ค่ะ
อืม ไม่ได้ครับ
ถ้าเกิดตราบใดที่คุณเนี่ยใส่ชุดเชียร์ลีดเดอร์คุณต้องแต่งหน้าให้มันเต็มเหมือนกับวันจริงเท่านั้น
อืม ใช่เพราะผมเชื่อว่าคนอาจจะแบบคนที่เป็นเทรนเนอร์นะอาจจะดูว่าเฮ้ยตอนซ้อมแต่งหน้ากับวันจริงเนี่ยแต่งเหมือนกันไหม
อืม
คือไม่ใช่บางคนมาซ้อมแบบไม่แต่งแล้วมาเซอร์ไพรส์วันจริงคือมาเป็นงิ้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
หรือบางคนทาสีปากไม่เหมือนเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกเลยว่าต้องจัดเต็มจ้ะ
เออก็ไม่ได้นะครับ ครับผมข้อที่3นะครับไม่มีการพักดื่มน้ำครับในบทความของ New York Times นะครับเขียนเรื่องการปฏิบัติต่อเชียร์ลีดเดอร์ใน NFL ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้พักดื่มน้ำในระหว่างแข่งขันเด็ดขาดนะครับผมนอกจากว่าทีมของตัวเองนั้นกำลังเป็นฝ่ายขึ้นเกมบุก
จริงเหรอ
เกมรับเกมบุก
อ๋อ
คือถ้าเกมบุกอยู่เนี่ยสามารถพักดื่มน้ำได้แต่ว่าถ้าเป็นเกมรับอ่ะคือทุกคนแบบ
อ๋อตั้งใจอยู่
ตั้งหน้าตั้งตารับไง
ห้ามดื่มน้ำ
เชียร์ลีดเดอร์ก็ต้องแบบเชียร์เต็มที่ บิวเต็มที่
ห้ามเดินไปจิบเดินไปอะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับอันนี้ก็พอรับได้อันนี้คือพอรับได้พอเข้าใจพอเข้าใจ
จะต้องบิ้ว พอเข้าใจมันแต่มันก็ make sense เหมือนเวลาเราเป็นคนดูอะถ้าเรากำลังอินอะไรมากๆเราคงไม่ได้แบบมีความรู้สึกจะหันไปกินอะไรได้นะคะ
อ่า ใช่ ครับผม
ต่อมารูปลักษณ์ภายนอกต้องเหมือนกัน
อืม
ขนาดนั้นคือเขาบอกว่าเชียร์ลีดเดอร์นะคะถ้าเกิดว่าเราดูไปในสนาม NFL อ่ะคุณผู้ชมจะรู้สึกว่า ใครเป็นใครกันเนี่ยหุ่นความสูง
คุณดูองศาในการซ้อมเขาดิ
จริงคือการกระโดดกันเห็นไหมคุณเขาทาปากแดงเหมือนกันหมดทั้งทีมอ่ะ
หุย สวยมาก
เขาทาปากแดงทั้งทีมอ่ะ
แล้วดูหุ่นดิ สวมเครื่องแบบตลอดเวลานะครับผมหลายทีมมีกฎให้เชียร์ลีดเดอร์นะครับทุกคนเนี่ยต้องสวมเครื่องแบบตลอดเวลา ขณะอยู่ในสนาม แม้ว่าจะเสร็จหน้าที่แล้วก็ตามแต่ว่า คุณห้ามถอดชุดออกจนกว่าคุณจะผ่าน สิ่งก่อสร้างที่มันไม่ใช่สนามออกไปอ่ะ
ก็คือผ่าน
ถึงจะสามารถเปลี่ยนชุดได้
ประตูสนามกีฬานั่นแหละ
ใช่ครับผม
ถึงค่อยเปลี่ยนชุดนะคะต่อมารูปร่างต้องพร้อม1สัปดาห์ก่อนวันแข่ง คือสาวๆหลายทีมเนี่ยเขาจะต้องเจอกับการทดสอบร่างกายนะคะที่เรียกว่า jiggle test ค่ะ
อืม
jiggle คือการเขย่า
ครับผมไม่น่าเชื่อ
เพราะฉะนั้น มันเช่นแบบการกระโดดตบหรือการสั่นส่ายร่างกายเพื่อแบบคนที่เขาเป็นคน train เขาจะได้ดูว่าเฮ้ยเนื้อมันเพลไปแล้วนะ
ครับผม
ก็จะต้องถูกสั่งแล้วถ้าเกิดว่าบางคนมันเกินเยียวยาจริงๆถูกให้ออกจากการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ไปเลย ถ้านิดเดียวอ่ะไปสำรองก่อน
นิดเดียวเป็นสำรองก่อนแต่ถ้าเป็นมากเกินเยียวยาเนี่ย
ออกเลย
ถูกออกจากเชียร์ลีดเดอร์เลย oh my god กฎเยอะมากจริงๆ
เพราะฉะนั้นถ้าใครได้เธอเป็นแฟนเนี่ยนะคะเธอแข็งแรงด้วยค่ะ
แข็งแรงมากครับซิกแพคมาครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังกฎแล้วเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่บ้านเราดีกว่าประเทศไทย
เพราะเราคือกิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งกิ่ง
เด้งกระเด้งเราสิเก่งสิเก่งสิเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งกระเจงตึงตึง
โอ้โหนี่สิ่งเรื่องเก่าวะเนี่ย
ใช่
ครับช่วงหน้านะครับผมเรื่องดังปังๆครับมาดูกันว่านักฟุตบอลกับเท้าของเขาเนี่ยสำคัญกันขนาดไหน สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับผมอันนี้คือช่วงเรื่องดังปังๆกับนักฟุตบอลกับความสำคัญของเท้า
โหสำคัญมากสิเนาะ
เป็นอาชีพที่ต้องบอกว่ามีเท้าเนี่ยเป็นอาวุธหลักและเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับชีวิตของเขาเลย
ค่ะ เหมือนกับนักร้องก็ต้องมี
นะครับ เสียงที่ดีนะครับมีสุขภาพเสียงหลอดลมปอดที่ดีนะครับฟุตบอลนี่คือแบบเท้าเนี่ยสิ่งทำมาหากินของเขาเลยเวลาข้อเท้าพลิกทีเวลาเจ็บทีนี่พักยาว
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท้าเนี่ยก็เลยต้องเป็นจุดที่มันจะต้องโดนฟุตบอลโดนลูกฟุตบอลโดนของเพื่อนวิ่งเยอะๆบ้าง
ทำงานกันมาอย่างหนักอะตั้งแต่เด็กนะครับ
คือหนักมากก็เลยไม่แปลกใจค่ะที่เท้าของนักฟุตบอลแต่ละท่านนี่คือมันจะดูแบบคือเอาง่ายๆว่าไม่ได้สวยงามอ่ะ
ช่วงที่เราเตะบอลหนักๆนะครับเล็บนี่คือข้อเลือดอะ นิ้วโป้งเงี้ยคือเวลาโดนเพื่อนๆเหยียบใช่ไหมฮะแล้วมันกดลงไปปุ๊บเป็นข้อเลือดแล้วก็ต้องรอให้เล็บมันถอดออกมา
ซึ่งต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะนักฟุตบอลเนี่ยนะคะก็คือจะใช้เท้าเนี่ยหนักตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนมันก็เลยแบบทั้งรูปเท้าบางทีมันจะผิดรูปนิดนึงอะค่ะมันจะไม่สวย ซึ่งแอนมารีโอคอนเนอร์เนี่ยนะคะ แอนมารีโอคอนเนอร์
อ่ะ
หันมามองทำไม
แล้ว ไม่คุณอาหารมา accent กับผมทำไม
ก็มารีโอคอนเนอร์ไง เขาเป็นนักบาทานามัยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกัน
อ๋อเป็นนักบาทานามัย
ใช่เป็นนัก
ผมก็เคยได้ยินนะนักบาทานามัย
เหมือนกันซึ่ง
เคยโดนบาทานามัยปะ
พี่แค่หยอกเล่นเองอะ
เออเหรอ
แต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยเขาทำงานใกล้ชิดกับนักเตะชื่อดังของสโมสรในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นคนละคนหรือว่าลีกดิวิชั่นล่างๆของอังกฤษอะไรแบบนี้เขาทำมา10 ปีแล้วนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะได้เห็นเท้าของนักฟุตบอลมานับไม่ถ้วน
ครับ ครับ
ซึ่งแอนมารีเนี่ยเขายืนยันได้เต็มปากเลยจริงๆนะคะว่าสภาพเท้าของนักฟุตบอลแต่ละคนโอ้โหหนักหนาเอาการจริงๆ
ครับผม
แล้วแอนมารีเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะว่านักฟุตบอลส่วนใหญ่เนี่ยจะสวมรองเท้าสตั๊ดเบอร์ที่แน่นเท้าที่สุด
ครับ
เพื่อให้เท้าอ่ะมันสัมผัสกับลูกฟุตบอลมากที่สุดด้วย
ถูกต้องครับผมก็ ยิ่งเท้าเรามีความแนบกับรองเท้าเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันคล่องตัวมากขึ้นในการเคลื่อนไหวในการเลี้ยงบอลจะช่วยให้รองเท้าเนี่ยมีความบางเบาและก็เร็วมากยิ่งขึ้นแต่ว่าต้องแลกมากับการที่จะเสี่ยงอาการบาดเจ็บได้มากขึ้นด้วยครับเพราะว่าไอ้ความที่มันแนบเนื้อไอ้ความที่มันเบาเนี่ย เวลาเจอเหยียบจากเพื่อนๆอย่างที่บอกไปพอมันเหยียบปุ๊บหนังมันบางบาดเจ็บได้ง่ายกว่า
ค่ะ รู้สึกเจ็บ
รองเท้าที่มันแบบหนาขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่การสวมรองเท้าที่แน่นเกินไปนานๆนะครับก็อาจส่งผลให้นิ้วเท้าของนักฟุตบอลเนี่ยอัดแน่นจนผิดรูปได้ครับ
ใช่ค่ะซึ่งนักเตะดังๆของโลกนะคะอย่างเมสซี่โรนัลโดค่ะหรือว่าเนย์มาร์
อืม
รวมไปถึงอีกหลายคนเลยเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์จากการเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์รองเท้าสตั๊ดชื่อดัง
อืม
เพราะว่าพอเขาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาต้องใส่เฉพาะตัวแบบบางทีเป็นคอลเลกชันที่เป็นของเขาเองก็เลยจะถูกตัดตามรูปเท้าของนักฟุตบอลคนนั้นๆเขาก็เลยจะได้เปรียบ
ออกแบบมาให้เหมาะกับตัวเขาเลย
ใช่เขาก็เลยได้เปรียบค่ะว่าแบบวิธีการวิ่งการเล่นอะไรมันก็จะช่วยเสริมได้ด้วย
ซึ่งคุณแอนมารีนะครับบอกว่าถ้าให้นักฟุตบอลเลือกระหว่าง1รองเท้าที่ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บ กับข้อ2นะครับรองเท้าที่ทำให้เราเนี่ยแสดงผลงานในสนามได้ดี ร้อยทั้งร้อยครับ นักฟุตบอลเลือกแบบที่2กันหมดเลย
โห
คือเลือกแสดงผลงานได้ดีมากกว่ากลัวอาการเจ็บ
ยอมบาดเจ็บ
ใช่
โอ้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะมีนักฟุตบอลที่ตอนเด็กๆอ่ะฝึกการเล่นฟุตบอลด้วยเท้าเปล่า เฮ้ยคุณหมอ
ผมเลยผมนี่เด็กฟุตบอลบ้านนอกเลย
อย่างกันอย่างเงี้ยที่เล่นเท้าเปล่านะคะมาตั้งแต่เด็กๆเนี้ยเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเท้ามันก็จะแข็งแรงมาก
อืม
ก็เลยความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บทั่วไปเนี่ยมันน้อยกว่าคนที่สวมรองเท้าฟุตบอลเนี่ยเล่นตั้งแต่เด็กค่ะเพราะว่าคนที่สวมมาตลอดเนี่ยเขาแทบจะไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อหรือว่าบริหารกล้ามเนื้อเท้าเลย
ใช่ครับผมและอีกหนึ่งอย่างครับที่เป็นข้อสังเกตของนักฟุตบอลก็คือ คนที่เป็นนักฟุตบอลส่วนใหญ่นะครับจะมีขาที่ค่อนข้างจะโก่งกว่าคนทั่วๆไปนะครับเพราะว่าการปักหลักในการยืนรอบอลหรือว่าการปักหลักในการวางเท้าเตะบอลเนี่ยคือมันต้องมีข้างหนึ่งที่ปักหลักและอีกข้างหนึ่งใช้เอาไว้เตะบอล
อ่า
ทำให้น้ำหนักที่ลงข้างขวาด้านนอกเนี่ยลงน้ำหนักเยอะ
เท้าพี่กัน
เนี่ยอย่างขาผมเนี่ยนะครับคือ เตะบอลตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เรา มาอยู่ในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยต้องมีการแบบเมื่อก่อนใส่เดินแบบ
เท้านี่ด้วยเหรอ อ่า
เดินใส่กางเกงขาเดฟอะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดมากว่าขาเราอะ
จะเหลือพื้นที่ตรงกลาง
สามารถ ลูกหมาสามารถลอดได้ตรงกลาง
ยังดีเป็นลูกหมานะคะ
นะครับ คือบางคนบอกว่ายืนตรงสิยืนตรงผมตรงแล้วครับขาผมโก่งเองนะครับเนี่ย
ตรงแล้ว อ๋อ
มันจะมีการลงน้ำหนักที่อยู่ข้าง ขาด้านนอก
ข้างที่ไม่ได้เตะ
แล้ว ใช่แล้วอีกข้างที่เตะเนี่ยก็จะต้องแบบออกแรงทำให้น้ำหนักมันลงข้างนอกเยอะทำให้ขามันโก่ง
อ๋อนอกจากขาโก่งแล้วเนี่ย นักฟุตบอลขายาวไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมเพราะว่าข้างที่เตะที่ออกแรงเหวี่ยงเนี่ยมันจะยาวกว่าใช่ป่ะ
ความยาวก็ไม่เท่ากัน ใช่ครับ ครับผมใช่ครับคือปกติคนทั่วไปนะครับก็จะยาวไม่เท่ากันอยู่แล้วประมาณ
ค่ะ 4 มิล
4 มิลแต่ว่านักฟุตบอลเนี่ยจะยาวประมาณ6 มิล คนที่เป็นตัวปีกคอยเปิดบอลให้เพื่อนคนที่เปิดบอลโค้งๆเนี่ย ขาจะยาวไม่เท่ากันเยอะมาก
ยาวกว่า30มิล
ใช่ครับเพราะว่าเขาต้องใช้
เยอะไป
<laughs> ไม่ใช่ยาวกว่า6มิล
อ๋อ
คนที่ขาตรงเนี่ยจะเปิดบอลโค้งไม่ดีเท่าคนที่ขาโก่ง
อ๋อมันจะไม่ค่อยโค้งใช่ไหม
ใช่ มันจะ curve ได้ดีกว่า
โหคือมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันตามพฤติกรรมที่เราฝึกซ้อมหรือว่าเราเล่นมานานๆอ่ะร่างกายมันก็ปรับเปลี่ยนตามนั้นจริงๆอ่ะเนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของความสำคัญของนักฟุตบอลแล้วก็เท้าของเขากันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วง Q&A สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะสวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับวันพรุ่งนี้นะครับ16มกราคมจะเป็นวันเกิดของพี่สมรักคำสิงห์นะครับผมแล้วก็วันที่17มกราคมจะเป็นวันเกิดของมูฮัมหมัดอาลี
โอ้
ผมทราบมาว่ายอดนักมวยสองท่านนี้เนี่ยคุณอาชื่นชอบมากๆผมอยากรู้ว่าชอบเพราะอะไรของเขา
ชอบเพราะเก่งทั้งบนเวทีและนอกเวที
ครับ
สองคนนี้ไม่น่าเชื่อว่าผมมาทราบทีหลังว่าดวงเดียวกัน 16 มกราคม 17 มกรา
อ่า
ราศีมังกรด้วยกัน แล้วก็เก่งเหมือนกัน
อืม
อาลีนั้นเป็นนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก เป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท
ครับ
เป็นอะไรอีกหลายอย่าง เป็นนักต่อต้านสงคราม เป็นนักต่อสู้เพื่อผู้ด้อยโอกาส เพื่อคนผิวสี
อืม
สมรักเป็นแชมป์นักเรียนมวยนักเรียนโรงเรียนผดุงศิษย์
อืม ค่ะ
ครับ
เป็นแชมป์กรมพละ เป็นแชมป์ประเทศไทย แชมป์ซีเกม แชมป์เอเชียนเกม เป็นแชมป์โอลิมปิก
โอ
เหมือนกัน้หมดเลย
อืม ครับ
แต่สมรักไม่ได้เป็นแชมป์มวยอาชีพ เพราะว่าเก่งเกินไป ไม่มีใครสู้
อืม
หมายถึงยังไงนะครับ
เขาเก่งเกินแชมป์จนไม่สามารถจะจัดให้เจ้าชกกันได้
อ๋อ้
โอ ย
เขาจึงไม่มีโอกาสได้เป็นแชมป์มวยไทย
โอ้ ครับ
น่าเสียดายมาก ทั้งคู่เป็นมวยฉลาดมาก
ครับ
สมรักนั้นชกแบบ improvise ได้
อืม
ชกแบบ improvise ชกยังไง
อิมพอไว้คือถ้าเป็นดนตรีเนี่ยคือการแบบเล่นคอร์ดเฉยๆแล้วก็
สดสด
สดๆ
นักดนตรีก็เป่าตามเมโลดี้อันนี้คือต่อยมวยแบบ improvise
ก็คือวิธีป้องกันเข่า ผมไม่เคยเห็นใครป้องกันเข่าอย่างสมรัก ใช้มือจับเข่าคู่ต่อสู้ไม่ให้ตีเข่า
เหรอคะ
ซึ่งไม่ผิดกติกา
ให้ผิดกติกาซึ่งเป็นความคิดของเขาคิดขึ้นมาอย่างฉับพลันทันที
อ่าฮะ
คิดแบบ improvise จริงๆ
อืม
ฉลาดมาก แล้วเป็นมวยที่นั่งอยู่ในหัวใจกรรมการว่าจะชกยังไง
ใช่
จะออกอาวุธยังไง จึงจะเข้าตากรรมการ
อืม
กรรมการจึงจะให้คะแนน
โอ้
อืม
ไม่ออกอาวุธพร่ำเพรื่อโดยที่ไม่ได้คะแนน
โห
ครับ
ค่ะ
ในขณะที่อาลีนั้น นอกจากเก่งบนเวทีแล้วเป็นมวยรุ่นใหญ่ น้ำหนักตัว 200 ปอนด์แต่ชกเหมือนนักมวย 112 ปอนด์
อืม
พริ้วมาก
ผมก็ชอบ step แบบถอยหลังเขาอะฮะ
ใช่
เหมือนเต้นเลย
ถอยหลังถอยหลังแล้วต่อยได้ถอยหลังแล้วต่อยได้
เออ
สไตล์การชกแบบนี้ไม่เคยมีในมวยรุ่นยักษ์รุ่นใหญ่มาก่อน
ครับ
ค่ะ
และทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครที่ชกสวยเหมือนอาลี
อ
อืมื
ม
แล้วหลังจากจบชีวิตการชกมวยแล้วเนี่ยอาลีมีเงิน 1,500 ล้านบาท คือเขาหามาได้เขาเก็บเป็น สมรัก นอกจากหามาได้อาจจะเก็บไม่เท่าอาลีแต่สมรักเป็นคนที่เลี้ยงลูกได้เก่ง
อืม
อืม
ลูกสองคนของสมรักได้เก่งมาก
ครับ
ใช่
น้องเบสนะครับ
ทำช่อง YouTube ของตัวเองด้วย
นางเอกช่องวันของเราด้วยนี่
ถูกต้อง
ก็ดูลูกสาวสมรักเตะสิฮะเตะ10 ครั้งไม่หยุดเลยผมเห็นเลยโอ้โหเก่งมาก
ครับ
เก่งจริงๆ
เออ
นี่ตรงๆดูไว้ตรง
นะครับผม นี่ก็เป็น ตรงๆดูไว้ตรงๆดูไว้
คือ
ๆค่ะ
ในยุคนี้คนสามารถเลี้ยงลูกได้เก่งขนาดนี้เป็นเด็กเก่งเรียนหนังสือก็เกียรตินิยม
ค่ะ
ใช่
น่ารักมาก
เก่งมากเก่งมาก
น่ารักครับน่ารักโอ้โหนี่คุณนายไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ใช่
footwork นี่ก็ยังโอ้โหนี่นานยังครับ
โอ้โหโอ้โห
1 ปีเศษ
1 ปีเศษ
อ่ะแล้วคุณอามองเห็นเหรอคะถอดแว่นแล้ว
อันนี้เขาสอน footwork เหรอฮะ นี่
น่ารัก
คนเป็นนักกีฬาเนาะจับอะไรก็เป็นเร็วนะครับ
ใช่
เฮ้ย
หุยคุณอาฟิตนะเนี่ย
ปกติผมนาทีนึงผมก็หอบแล้วครับโอ้แต่มวยเป็นกีฬาที่เหนื่อยจริงๆนะคุณอา
ผู้หญิงเขาก็ชกมวยกันเยอะนะเดี๋ยวนี้
ใช่เพื่อแบบว่ารักษาหุ่นค่ะลดน้ำหนักคุณอาไม่เหนื่อยเลยสักนิดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ คุณดูหน้าคุณอาด้วยครับคุณถามอะไรคุณให้เกียรติ อาการหอบแล้วไปใส่แว่นเขาอย่างนั้นนะพี่นิกกี้
เออ ใส่ดีๆแล้วคุณอาคือใส่นวมอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับผมเอาละครับนี่ก็คือยอด นักมวยนะครับสองท่านที่คุณอาชื่นชอบนะครับทั้งพี่สมรักคำสิงห์แล้วก็มูฮัมหมัดอาลี
ค่ะ
วันพรุ่งนี้วันครูวันเกิดสมรักคำสิงห์
ครับผม
และอีกวันหนึ่งถัดไปถ้าอาลีมีชีวิตอยู่วันนี้อายุ80พอดี
อืม
โอ
เขาเสียชีวิตเมื่ออายุ 74เมื่อ5
้
ปีที่แล้ว
ครับผม
แต่ก็ถือว่าเสียชีวิตตอนอายุมากแล้ว
ฮะ
นะคะนี่เป็นสองนักมวยนะคะที่อยู่ในดวงใจของคุณอาและคุณอาก็เอามาเล่าให้เราฟังนะคะเพื่อเป็นการระลึกถึงมูฮัมหมัดอาลีได้ด้วยแล้วก็
ครับ
ใครที่แบบเด็กๆอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ประวัติของสมรักคำสิงห์ดีพอก็ดูรายการนี้ได้รู้แน่นอนจากคุณอาขอบคุณข้อมูลจากคุณอาค่
ขอบคุณมากนะ
ยินดีครับยินดี
ะ
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการหมดแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ 8 โมงตรงทางช่องวันแห่งนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ